ทำอะไรอยู่นี่ฮะจำได้ไหมนี่
ไปเลยจำได้เปล่า
ฮะ จำได้หรือเปล่า
คันอยู่คันอยู่
จำได้หรือเปล่า
ช่วงเวลาพิเศษเกิดขึ้นได้เสมอ
อันนี้เร็ว อันนี้เร็ว ทำอะไรอยู่ฮะ ทำอะไรอยู่ฮะ คิดถึงไหม คิดถึงไหม
ไปเล
อาบน้ำมาเหรอ
ย
เพิ่งอาบน้ำตะกี้เอง
อาบน้ำมาเหรอ
ยังไม่นอนเลยเนี่ย
ทำไมไม่นอน
หลายๆคนตั้งคำถามช่วงนี้เนี่ยตุลามีอาการลืมแล้วก็ตั้งคำถามว่าหนูจะลืมข้อสอนของหนูไหม
นี่ ไปหานกปูเจิมลายมือให้ ไปหานก
คลิปนี้เนี่ยผมมีคำตอบให้ครับ
อาบน้ำตัวเย็นมั้งจะ
จะหลับแล้ว
กินข้าวยังตัวเย็นมากเลย
หลับแล้วเนี่ย
ตัวหอมมากกินข้าวหรือยังเนี่ยฮะ
โอ้เจรอนบอกว่าทำท่าจะนอนแล้วก็ไม่นอนทันทีเลยน้องเนี่ย
ตากินข้าวหรือยัง
ลองสังเกตดูนะครับ เด็กเขาจะยืนคิดไปชั่วขณะหนึ่ง พยายามตั้งสติแล้วเขาก็คิดครับ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้แสดงอาการกลัวหรือว่างอแงใดๆเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหม
ลา
เพราะว่าเขามีพี่เตยมีพี่ปอยนั่งอยู่ณจุดนั้นด้วยครับ คนเยอะเด็กเลยไม่ระแวงครับ
เย็นแล้ว อืม
กอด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 
เย็นเย็นแล้ว
กอดกันกอดกันกอดกัน
หนูจำพ่อของหนูได้อยู่ฮะ
เตยเพิ่งจะมาจะไปเลย
รักกันกอดกัน
เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ อ่า
ค่อยๆเนิบนาบทีละนิด
ค่อย
กันแน่นๆเลย
ๆค่อยๆนึกโอ้ค่อยๆนึก
แน่นเลย
ค่อยๆนึกนะเขาอ่ะเออ
กินห้องไปก่อนมาก่อน
เดี๋ยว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 
หลังจากเขายืนคิดอยู่แป๊บหนึ่งเด็กเขาก็เริ่มทักทายครับ
ตาโตอยู่
เขาเริ่มแสดงพฤติกรรมตอบโต้กับพ่อของเขาแล้วครับ เพราะเหตุผลเดิมๆแหละครับ ผมบอกอยู่เสมอว่าเด็กเขาเนี่ยเฝ้ารออยู่ทั้งวันครับ รอให้พ่อของเขาพี่ของเขามาหาครับ
ว้ายตอน
นั่งแล้วอ๋อนั่งทับพ่อมันแล้ว
ตอนนั้นรอนเซลแล้ว
นั่งแล้วน่ะ
ตอนนั้นรอนเซลแล้วนะ
จำได้แล้วเหรอนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งกอดกัน
โอ้ตุลาน้อยเอ้ยตุลาน้อย เออตุลาน้อย
กอดกอดกอดไปเลยกอดไปเลยเออ
ตุลาน้อยเอาจะเรียกเออ ตุลามีความสุขอีกแล้วครับเอาเออ เด็กง่วงนอนเออ
อะไรเนี่ยนั่งกอดทั้งตัวเลยเหรอ
เด็กง่วงนอนเออ
ขี้แตกแล้วแบบนี้ โอ้ขี้แตกแล้วโอ้ย
เด็กง่วงนอนเออเด็กง่วงนอน้
โอ ย แตกแล้วแตกแล้วตุลาเอ้ยตัวโตขนาดนี้มานั่งตักได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวจุกจุกจุกเออ เอ แล้วนะถึงแล้วนะ
กอดก็พอแล้วเนาะ
แล้วนะ
หนูคิดถึงพ่อจัง หนูคิดถึงมากๆเลยฮะ ขอหนูกอดหน่อยนะฮะพ่อคะ เป็นการแสดงออกทางความรู้สึกของเด็กเขานะครับ เขาไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคนหรอกนะครับ เขาคิดเองเลือกที่จะทำเองครับ พี่สอนเนี่ยเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดครับ ขอเลื่อนภารกิจการดูแลตุลาไปหลายรอบแล้วครับ เป็นภารกิจส่วนตัว วันนี้เนี่ยปอยอยู่ที่กระบอกคู่ ปอยก็เลยนัดให้พี่สอนเนี่ยมารับเขากลับด้วยครับ ก็เป็นโอกาสดีครับที่เขาจะได้เจอตุลาด้วย เด็กเขาจะได้ดีใจ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ดีกว่าที่เขาจะหายไปเฉยๆครับ รอให้พี่สอนเขาเสร็จภารกิจ อีกไม่นานเขาก็จะกลับมาดูแลได้ตามปกติแล้วครับ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพ่อก็เสริมดวงมาน่ะน้อง
เห็นไหมเห็นไหม
น้องเห็นเปล่าวะ
หลวงปู่สอนที่อรัญประเทศเติมดวงให้เห็นไหม
น้องเห็นหรือเปล่าวะ
ขอพรให้ตุลาด้วยให้ตุลาหายป่วยด้วย
อะไรลูกอะไร ตายไปอะไรเรื่องอะไรอะไร ไปไป ไปนอนไปนอนไปนอนเนี่ย ไปนอนไปนอน อืม ทิ้งเจรอนแล้วนะ แสบเหรอเด็กแสบเหรอ เด็กแสบนะเด็กแสบ
ไปเดินไปหาพี่
เด็กแสบเด็กแสบว้าไปนอนเก่งๆไปลูกไป
มานอนมา นอน นี่ มา มานอนนี่มา มา
ไปไปไปเลย
มามา มานอนนี่มา มา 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 มานี่มา มา มาใครจะนอนกอดกันนี่คนหรือช้างนี่ ฮะ
ไปเลยน้องไปเลย
คนหรือช้างจะนอนกอดกันนี่มา มา นอนข้างกันเร็วเร็ว มา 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 มา
เอาใจก่อน เอาใจก่อนค่ะ
มา
ผมมาเย็นแล้วสี่โมงนะวะเนาะ
แม่แม่พี่พี่ๆสามารถสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างได้นะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีรอไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ
อ๋อ ใช่ อ๋อ
มากินเค้กแล้วกินเค้กแล้ว
เรามาถึงเย็นแล้วเนาะพ่อเนาะไปขนของมา ก็เลยไม่ได้เข้ามาอ๋อก็ไปสามโมง
สามโมงเพิ่งได้ออกมา
เฮ้ยหาเจรอนโอ้ยหาเจรอน
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย
หาเจรอน
แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข
หาเจรอนโอ้หาเจรอน
หนึ่งสามหกสองตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
พวกเป้า
และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ
พวกเป้าอีก
ขอบคุณครับ
ตายแล้วตายแล้ว
เอาไปด้วยไป
เห็นไหม
ไปกับพี่เตยเลยไป
โดนแซวแล้วเห็นไหม แล้วมาแทรกทำไมเนี่ย
เขาบอกให้พาไปนู่นเลย พาไปศรีราชาเดี๋ยวจะเดี๋ยวมีคนจะเลี้ยงไอติมสเวนเซ่นตุลาให้พาไป
แล้วจะมาแทรกทำไมเนี่ย
ไม่ต้องออกไปหรอก ไปนอนไปนอน
ไม่ไปไม่ไปไหนแล้วไปนอนนอน
มานอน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 
ไปนอนเลยเร็วๆลูก
เร็วเร็ว
อ่ะ
เสียงเก่งนะ
เหยื่อเก่งอะไรเหยื่อขาผมแล้วเนี่ย
มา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 
อ่านี่มันเด็ก
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เด็กร้อยห้าสิบโลเหรอ
เร็ว มานอนนี่
นอนนี่เลยนอนนี่
เร็วๆมานอนก่อนเร็ว
ไปไป
มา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 
น้ำบอกแล้วเยี่ยวหรือเปล่าดิ
ไปเลยน้องไปเลย
จะได้นอนมีเวลาเนิ่นนานนะ
ช่วงเวลาพิเศษเกิดขึ้นได้เสมอครับ พี่ๆกับภารกิจความผูกพันที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมาเป็นความผูกพันที่ตัดกันไม่ขาดหรอกครับ
ปกติกลางวันก็นอนเนาะ
นานวันเข้าเด็กก็ยิ่งแสดงออกมา และก็สื่อสารบอกสิ่งที่เขาต้องการ ในขณะที่งานของพี่ๆที่ได้รับมอบหมายก็มีเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
อะไรเนี่ย
แต่ท้ายที่สุดเวลาที่ทำให้เราได้เจอกันมันก็เกิดขึ้น แค่เพียงปรับเวลาให้ลงตัวชั่วเสี้ยวนาที
จะเอ๋
มันก็มีความหมายมากครับ กับสิ่งที่เด็กเขารอคอยอยู่ครับ
ไปนอนเลยลูกไป